รู้ไหมคะ1ใน3ของผู้หญิงเกิดกระดูกหักจากโรคกระดูกพรุนเมื่ออายุ 50 ปีขึ้นไป โรคกระดูกพรุนคือภาวะที่มวลกระดูกสลายลงรวดเร็ว เกินกว่าที่ร่างกายจะสร้างทดแทนได้ทัน ทำให้กระดูกแตกหักง่าย จึงจัดว่าเป็นภัยเงียบ เพราะโรคนี้ไม่แสดงอาการอะไร กว่าจะรู้ตัวก็กระดูกหักแล้วล่ะค่ะ ปกติแล้วร่างกายจะมีมวลกระดูกสูงสุดที่อายุ 30 ปี หลังจากนั้นมวลกระดูกก็จะเริ่มลดลง โดยที่มวลกระดูกจะสลายลงอย่างรวดเร็วขึ้นเมื่ออายุ 50 ปี ดังนั้นเป้าหมายหลักของคนวัยนี้คือการป้องกันโรคกระดูกพรุนค่ะ ซึ่งเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าแคลเซียมและวิตามินดีทำให้กระดูกและกล้ามเนื้อแข็งแรง แคลเซียมสำคัญต่อโครงสร้างกระดูก ส่วนวิตามินดีเป็นตัวช่วยในการดูดซึมแคลเซียม และเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ช่วยลดความเสี่ยงในการหกล้ม ในวัย 50 ปีขึ้นไป ควรได้รับแคลเซียม 1,000 มิลลิกรัม และวิตามินดี 400 IU ต่อวัน หรือ 2 เท่าเมื่อเทียบกับในวัยหนุ่มสาว แต่คนไทยส่วนใหญ่ได้แคลเซียมและวิตามินดีจากอาหารไม่ถึงครึ่งที่ร่างกายต้องการ แต่มวลกระดูกสลายต่อไม่รอแล้วนะคะ ไม่พอก็ต้องเสริมด้วยผลิตภัณฑ์สูตรเฉพาะวัย 50 ปีขึ้นไป ที่ให้แคลเซียม 600 มิลลิกรัม และวิตามินดี 2 เท่า เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการและช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุน ยังไม่สายรีบเสริมกันสลาย เพราะวัย 50 ปีขึ้นไปยังทำอะไรได้อีกเยอะค่ะ